ปรับการนั่งให้สบายสบาย ใส่ใจไปทั่วทั่วร่างกาย ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา สังเกตใบหน้าใส่ใจไปทั่วๆใบหน้า มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วๆกระหม่อม มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วกระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย ใส่ใจไปทั่วทั่วท้ายทอย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วท้ายทอย สังเกตศีรษะซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่วศีรษะซีกซ้าย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วศีรษะซีกซ้าย สังเกตศีรษะซีกขวา ใส่ใจไปทั่วทั่วศีรษะซีกขวา มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วศีรษะซีกขวา สังเกตรอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบรอบคอ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปรอบรอบคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วแขน สังเกต ที่บริเวณลำตัวข้างหน้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว ที่บริเวณลำตัวด้านหน้า สังเกต บริเวณลำตัวด้านหลัง ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหลัง สังเกต ลำตัวซีกซ้าย ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกซ้าย สังเกต บริเวณลำตัวซีกขวา ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกขวา สังเกตขาข้างซ้าย จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตขาอีกข้างหนึ่ง จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกจากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อม แผ่ความรู้สึกทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มท้ายทอย คอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้าง ลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า